ครับผม
เป็นไงบ้างเกมวันนี้
ก็ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับ
คิดว่าจุดไหนที่ยังไม่พอใจยอดดวงใจ
อะไรนะครับ
จุดไหนที่ยังไม่พอใจ
ยังแบบ ตกใจหน่อยครับ
ตกใจไปหน่อย
ต้องนิ่งกว่านี้ครับ
เป็นในเกมโดยรวมเนี่ยถือว่าพอใจไหม
ก็ถ้าเต็มร้อยก็80 90
80 50ร่างกายอ่ะสภาพร่างกายตอนนี้
ร่างกายเต็มร้อยครับ
เต็มร้อยแล้ว ก็น้ำหนักต่ำๆของเราตอนนี้เท่าไหร่
เนี่ย135พอดีเลยครับ
เราสมาก็คือได้แล้วประมาณนี้น้ำหนัก
ครับผม
ประมาณ
วันนี้ลูกทีมนี่ซ้อมมาจากค่ายหรือเปล่าครับผมโอ้โหถีบนกยังได้เลยยกห้าเนาะ
ครับผม ครับ
สุดยอดมากครับได้ฉีดเท่าไหร่น้องชายวันนี้
ยังไม่รู้เลยครับ
แต่ได้แน่นอนใช่ไหมครับผม
ครับผม
เอาละครับทำสำเร็จครั้งนี้อยากจะฝากขอบคุณใครบ้างครับผม
ขอบคุณพี่แชมป์ครับสจารุวรรณแล้วก็ขอบคุณสจมนตรีครับ ก็ขอบคุณ FC กองเชียร์ทุกคนครับที่คอยให้กำลังใจครับแล้วก็ขอบคุณครอบครัวตัวเองครับ
135นี่มีโอกาสอยากจะชิงแชมป์อีกสักรอบไหม
อยากอีกสักรอบไหมครับ
ใจสักรอบก็แชมป์ก็คือพฤหัสน้อย
ใช่ครับ
ก็คือยังอยากชิงอยู่
ครับผม
อ่ะฝากถึงโปรโมเตอร์หน่อยอยากชิงแชมป์
ก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากอีกสักครั้งครับ
135
ครับผม
ของประเทศไทยหรือว่าอ้อมน้อย
อ้อมน้อยครับ
อมน้อยก็ประหยัดน้อยนะ
อ้อมน้อย อ่ะฝาก FC ช่วยติดตามไฟต่อไปนะครับ
ก็ ฝากเป็นกำลังใจผมไปทุกๆไฟนะครับไฟนี้ก็ทำได้แล้วครับขอบคุณครับผม
โอเคครับผมนี่ก็บรรยากาศหลังเกมของ
ครับผม